เดี๋ยวผมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมา1วัน2คืนเต็มๆนะครับผมกับนี่ครับโรงเพาะเห็ด แบบ ชีวิตวัยรุ่นทำกินนะครับผม นี่นะครับเป็นเห็ดนางลมหรือเห็ดนางฟ้านะครับ นี่ครับ หัวเชื้อหนึ่งก็หัวเชื้อละ10 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ติดต่อทาง <coughs> แสดงความคิดเห็นดูก็ได้ครับเดี๋ยวจะมีลิงก์หรือเบอร์ติดต่อกับเจ้าของที่เขา ทำขายส่งโดยตรงให้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นวัน ที่ สองผ่านมา2 คืนนะครับผม นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะได้มาแคะ เปิดหน้าเห็ดนะครับผมหลังจากรดน้ำให้มันชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ ครับผม วิธีการรดน้ำก็ไม่ยากนะครับผมนี่ เราก็จะเป็น สายยางปกติธรรมดาธรรมดานะครับผมนี่ แล้วก็ต่อเข้าหัวก๊อกอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะใครสะดวกถนัดเป็นแบบฝักบัวก็ได้นะครับ เป็นแบบ <coughs> ฝักบัวรดน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ครับเวลาเรารดด้านหลังอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม อย่างนี้ช้าๆเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปรดน้ำก่อนนะครับ